เนื่องจากว่าเสามันร้าวนะครับ เต็มเต็มบ้านท่านได้นะครับ อันตรายมาก
บอก รังปลวกมันเยอะเหรอ
ใช่
เอาตัวนั้นออกเร็ว
ระวังปลวกไว้ให้ดีนะครับ งั้นจะเจอปัญหาเหมือน บ้านผมเองนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ แกะแผ่นฝ้าออก ทีนี้เสาเริ่มร้าวนะครับ ก็เลยเริ่มสังเกตเห็นว่ามันเป็นแปลกๆนะครับ นี่
แปลก
มันอยู่ระหว่างช่องของแผ่นฝ้า อันตรายมาก ผมต้องรีบจัดการมันละ
เซ็ง พ่อโบ้นั่นแหละรีบหาเงินสร้างบ้านนะ
บ้านใครที่ตีแผ่นฝ้า ปิดคานหรือปิดเสาไว้เพื่อความสวยงามอย่างนี้นะครับ ต้องรีบไปสังเกตดูแล้วนะครับ
โอ้ อารมณ์ใหญ่ ลมใหญ่ใหญ่ใหญ่
เสามันร้าว คิดว่าน่าจะเกิดจาก เจ้าปลวกนี่แหละมากินแล้วทีนี้ คานมัน น่าจะเสียสมดุลเสียน้ำหนัก แล้วก็เลยกดน้ำหนักมาที่เสาเยอะกว่าเดิม ทำให้เสาแตกแล้วก็ร้าวนะครับ อันตรายมาก
ถ่าย เบาๆนะ เบาๆนะอย่าวิ่งเร็วตกใจ
อือหือ ดูปลวกกิน ตรงนี้ ตรงนี้ก็กิน ดู โห ไม่เคยตรวจดูเป็นรังปลวกหมดเลยดู
บอก รังปลวกมันเยอะเหรอ
ใช่
เอาตัวนั้นออกเร็ว
โห
ปลวกมันเดินไปไหน แล้วปลวกมันเดินไปไหน
มันกินบ้านเรานะสิ ไม่รู้เลยเนี่ย โห
ไม่รู้เหรอ ไม่รู้ได้ไง
บ้านใครที่มีปลวกต้องระวังอย่างมากเลยนะครับนี่ อะไรที่เป็นไม้ต้องหมั่นตรวจสอบดูนะครับ นี่ไม่เคยตรวจดูเลย ถ้าเสาบ้านไม่ร้าวนะครับ ก็ไม่ได้ตรวจดูนะครับนี่เสาบ้านมันร้าว ก็เลยได้ตรวจ ว่ามันเป็นเพราะอะไร ที่ไหนได้คานมันเสียสมดุล เริ่มจะรับน้ำหนักไม่ไหวทำให้เสาแตก นะครับ พอปลวกนี่แหละมากิน โห อันตรายมากนะครับ โอ้ เยอะน่ากลัวมาก นี่ครับ อันตรายมากครับ เห็นช้ากว่านี้ในบ้านพังแน่ เยอะมากครับปลวก มันกินแล้วก็ ฟักหลอกฟักตัวแล้วก็ขยายไปเรื่อย ดู ครับ และสุดท้ายก็เจอสิ่งที่กลัวนะครับ คานทะลุแล้วครับ นี่ครับ เอาไขควง สอดเข้ามา ได้เลย นะครับ กินโหดมากปลวก อย่างนี้ครับ รอยต่อ ระหว่างแผ่นฝ้านะครับมันจะเป็นเหมือนกับ ทางเดินปลวก นะครับ โผล่ออกมา ถึงรู้ว่าปลวกมันกินด้านใน นะครับ เสาบ้านครับร้าว นะครับ เสากลางบ้านทะลุเลย เสาหลักด้วยนะครับ ฝีมือมันโหดมาก โอ้ยเยอะมากครับเยอะมากถ้าเห็นตั้งแต่แรกนี้จะขยี้ให้มันเละตุ้มเป๊ะไปเลย โคตรเยอะเลย โอ้ปล่อยให้มันเยอะก็ได้ขนาดนี้ อืม นี่แหละครับ ปลวกตัวแค่นี้ สามารถทำลายบ้านได้ทางหลังนะครับ ดังนั้นถ้าท่านเห็นนะครับ อย่านิ่งเฉยนะครับ ถ้าเกิดบ้าน ถ้าเกิดเสาบ้านมันเกิดรอยร้าวนะครับ แสดงว่ามันเริ่มเสียสมดุลในการรับหนัก คิดว่าน่าจะเป็นเพราะปลวกนี่แหละครับ ตรงนั้นเป็นจุดที่เจอจุดแรกครับ รื้อหมดแล้ว แล้วก็จัดการมาแล้วนะครับ นี่จุดล่าสุด คานกลางบ้านเลยนะครับ นี่ครับ นี่แหละ ไอ้สวยๆอย่างนี้แหละ ที่เราชอบเอาฝ้ามาปิดไว้นะครับ ปิดคานไว้เพื่อมันสวยงามนี่แหละ สุดท้ายเป็นที่ซ่อนปลวกอย่างดีเลยนะครับ เป็นที่ซ่อนปลวก มันเข้าไปกินไม่รู้เข้าไปกินนานแค่ไหน กินจนเสาร้าวนะครับ ท่านควรจะแกะออกมานะครับ สักจุดสองจุดเพื่อเช็คดูว่ามันมีรอยปลวกกินหรือเปล่านะครับ ถ้ามีปลวกกินแสดงว่าเริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว แล้วมันก็จะกินแล้วก็จะฟักแล้วก็จะแผ่ไปเรื่อยนะครับ จนเต็มบ้านท่านได้นะครับ อันตรายมาก
อันตรายเหรอพ่อ
อันตรายครับลูก อันตรายมาก บ้านเราจะพังไหมเนี่ย
ถ้าเราทำพังอีกแล้วต้องหลบเร็วๆ แต่ว่าเราต้องเอานี้ออกไปข้างนอกก่อน
ใช่ หรอ เราต้องรีบไปสร้างบ้านอยู่นาให้เสร็จแล้วนี่ สร้างบ้านสวน
ถ้ามันถล่ม ไม่กลัวมันถล่มอ่ะ
ดูครับ
ถ้าว่า
ดู นี่
ไหน
ตรงนี้เลยนี่ ตรงรอยร้าวตรงนี้แหละ เป็น เป็นจุดที่
พ่อดู
ที่สงสัยว่าบ้านเป็นอะไร ก็เลยเช็คดู ก็เลยเจอปลวก
พ่อ
อะไรครับ
ดูมาดิ พ่อมาดูมัน พ่อดู
หืม
เมื่อกี้มันก็แกะตรงนี้แป๊บเดียว
นี่ ตรงนี้เสาอีกต้นหนึ่ง เสาอีกต้นหนึ่ง กำลังร้าวนะครับ ร้าวพร้อมๆกันนะครับ พร้อมๆกันกับกับข้างนอกเพิ่งสังเกตเห็นตอนเดินเช็คดูนะครับ ที่เจอปลวก ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ เป็นผนัง ร้าวพร้อมๆกันนะครับ ร้าวพร้อมๆกัน เพิ่งสังเกตเห็น อยู่ในห้องนอนนะครับ เพิ่งเห็นได้ประมาณสองอาทิตย์ว่าอยู่บ้านเป็นอะไรนะครับ เอะใจอยู่ คิดว่าบ้านน่าจะทรุดเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ที่ไหนได้ พอเดินดูแล้วเจอ เจอปลวก เจอปลวกมันเป็นทางเดินของปลวก หลังจากที่ผมได้เอาแผ่นฝ้าออกจากคานกลางทั้งหมดแล้วนะครับ ก็จะได้สภาพอย่างที่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ แล้วก็อยากจะฝากไว้นะครับ บ้านที่ต้องเอาแผ่นฝ้ามาปิดคานไว้เพื่อให้มันสวยงามนะครับ ท่านต้องเช็คดูเรื่อยๆนะครับ ว่ามันมีปลวกเข้าไปกินหรือเปล่านะครับ บ้านผมที่เช็คเห็นก็เนื่องจากว่าเสามันร้าวนะครับ เสามันร้าว หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ต้น เสาร้าวสี่ต้น ก็สงสัยว่าบ้านเป็นอะไรก็เลยได้เดินเช็คดูนะครับ สุดท้ายก็ไปเจอปลวกนะครับ ปลวกมันมันเป็นเหมือนทางเดินนะครับ ออกออกออกมาจากตรงฝ้านะครับ ออก ออกมาจากตรงฝ้าของคานกลางนะครับ ก็เลย ก็เลยเจอรังมันนะครับ ก็เลยได้ทลายออกทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับเป็นสภาพที่ผมได้เอาแผ่นฝ้าออกจากคานกลางบ้านนะครับ ทำให้เห็นว่าปลวกได้กินคานไปทั้งคานแล้วนะครับ จนสุดคานเลยนะครับ แล้วก็มีจุดที่มันกินจนทะลุนะครับ อยู่ สี่ถึงห้า จุดด้วยกันนะครับ สี่ถึงห้า จุดด้วยกัน กินทะลุเลยนะครับ สามารถเอาไขควงหรือฉีดสเปรย์พ่นทะลุผ่านออกไปได้เลยนะครับ อันตรายมากนะครับ ดังนั้น ท่านต้องหมั่นตรวจเช็คดูบ้านของท่านให้ดีนะครับ นี่เป็นบ้านที่ทำขึ้นตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้ยากันปลวกฉีดพ่นหรือใส่สายยางเหมือนทุกวันนี้ที่ฝังไว้ใต้ดินหรือใต้บ้านเพื่อฉีดพ่นในทุกๆปีนะครับโหดมากนะครับ ปลวกตัวเล็กๆ กินจนบ้านจะพังอยู่แล้วนะครับ ไม่รู้จะอยู่ได้อีกกี่ปีก็ไม่รู้นะครับนี่คานทะลุแล้วนะครับ ตังค์ยิ่งไม่ค่อยมีอยู่ ยิ่งมาทำบ้านจนแทบจะพังอยู่แล้วนะครับ เซ็งนะครับ เซ็งมากเลยนะครับนี่ ปลวกกิน เลยถ่ายคลิปวิดีโอลงไว้ให้ท่านๆดูไว้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ นี่ครับสภาพอย่างที่เห็น กินตรงไหนไม่กินมาเลือกกินคานกลางบ้านนะ เป็นคานตัวรับน้ำหนักบ้านด้วยนะครับ กินจนเสาร้าวเลยนะครับ นี่ครับ เสาร้าวเลยถ้าเสาไม่ร้าวก็ ไม่รู้ว่าปลวกมันกินนะครับ นี่ กินโหดมากนะครับ กินจากช้างชนบ้านนะครับปลวกตัวเล็กๆ ไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ เกิดขึ้นแล้ว นี่บ้านมันร้าวครับ บ้านมันร้าว ถึงได้ตรวจหาแล้วก็เจอว่าปลวกมันกินบ้าน ตรงนี้ก็ทะลุนะครับนี่ทะลุ ถ้าตรวจเห็นนะครับ มันจะเป็นลักษณะของทางเดินปลวกนะครับ เป็นดิน ยื่นออกมาตรงนี้เลยโผล่ออกมาเลยนะครับ ดินโผล่ออกมาตรงนี้ เป็นเป็นเหมือนเหมือนทางเดินปลวก นั่นคือมันกำลังสร้างทางเดินแล้วก็กำลังกัดกิน กำลังกัดกินอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็มีการขยายพันธุ์ มีตัวอ่อนเกิดขึ้น แล้วก็เป็นเผ่าพันธุ์แล้วก็กินไปหมดทั้งคานเลยนะครับ กินหมดทั้งคานเลย นะครับ เดี๋ยวคาน คานชุดนี้ เดี๋ยวก็ต้องแกะดูเหมือนกันนะครับ แกะดูเป็นจุดนะครับ แต่ว่า ทางเดินอยู่คานชุดนี้ยังไม่มีนะครับ แต่คานฝั่งโน้นนะครับ เรียบร้อยแล้ว แกะทั้งแถบเลยนะครับ แกะทั้งแถบเลย กินทั้งแถบเลย กินจนบ้านทรุดนะครับ เสาร้าวเลยนะครับ เสาในบ้านร้าวสี่ตัวนะครับ หนึ่งคือตัวตรงมุมตรงนั้น สองคือตัวกลาง สามคือตัว ตัวมุมฝั่งนี้นะครับ แล้วก็เป็นเสา ที่อยู่ถัดไปตัวนี้นะครับ อยู่นู่นที่มองเห็นอยู่ด้านหลังครับ เสาตัวนั้นก็ ก็ร้าวเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเสาอยู่หลังบ้านที่ได้รับผลกระทบด้วยร้าวเหมือนกัน เดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูครับ นี่ ตัวนี้ น่าจะเป็น ผลกระทบจากบ้านที่มัน ทรุดนะครับ เสานี้หนึ่งต้น สองสามเป็นทั้งสามต้นเลยนะครับ นี่ ต้นนี้ก็เป็น นะครับ รอยร้าวนี่ อันตรายมากนะครับ มันน่าจะดึงกันตั้งแต่ในบ้านมาแล้วนะครับนี่ ตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวข้างนอกตัวที่สาม นี่รอยร้าว ข้างนอกร้าวสามเสานะครับข้างนอก เพราะมันเชื่อมไป ข้างในบ้านนะครับ มันเชื่อมไปข้างในบ้านบ้านข้างในมันทรุด มันก็มันก็เลยน่าจะดึงกันทั้งหมดเลยนะครับ อันตรายมากนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ฉีดคานอีกรอบนึงนะครับ เพื่อเพื่อให้มันทั่วนะครับ พอดีผมฉีดไปแล้วล่ะ รอบนึงตอนที่ผมเอาฝ้าออกนะครับ เดี๋ยวฉีดเก็บอีกรอบนึงนะครับ ฉีดให้ทั่วเลยนะครับ เซ็งเลยนะครับ ตรงนี้ทะลุนะครับ ทะลุเลย ฉีดไปทะลุฝั่งนู้นเลยนะครับนี่ นี่ อันนี้โฆษณาดีดีนะครับ ไม่รู้ใช้ดีเหมือนโฆษณาหรือเปล่านะครับ โฆษณาที่บอกว่าตายยกลังครับ ตัวนี้เป็น เส้นใดแบบโฟม เส้นใดแบบโฟม
เซ็ง พ่อโบ้นั่นแหละรีบหาเงินสร้างบ้านนะ